สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ ตอนนี้ขบวนช้างค่ะ ก็มาอยู่ที่ตั้งขบวนแล้วนะคะ
เทวาโอเชมิ
ก่อนจะแห่ก็จะมีพิธี น่าจะเรียกว่าบวงสรวงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าท่านเจ้าภาพก็จะเป็น ที่เขาเรียกว่าเป็นร่างทรงนะคะ ท่านก็จะให้มาทำพิธีก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีขบวนแห่ค่ะ ไปที่วัดนะคะ
ปู่ศรีสุทโธ นาคราชศรีสุทโธ นาคราช จอมปราชญ์แห่งองค์ราชานาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเท วานปูสายโย ยืนนปูสายโย ยืน แสนหมื่นจะพันละนามหานาคา ผู้ยิ่งใหญ่ คำชะโนดอันงามวิไล เวียงวังใหญ่ปู่ศรีสุโธ เวียงวังใหญ่ปู่ศรีสุโธ
บัดนี้ สิได้เล่าจากปืนสัตนาคเสนผู้บำเพ็ญศีลสาเทศ เวียงวังเจ้า เล่าบาดาล นมัสการเด้อองค์ทานแจ้งประการมาถวย โต โอยเดนอคนพิสัยคือวังทาง พญาเจ้า เนาแก่ง ดอน สองเล่าไทยได้หนตอน
ส่วนพ่อพลายทั้ง5 เชือกก็พักผ่อนก่อนนะคะ
สองไฟของน้ำไหล พา บารมีนอองค์ทาน
เห็นข้างหน้านี้พลายทองเงินค่ะของควานเหลิมนะคะ
ตกแค่องค์ ได้สมเห็น หอดวันเพ็ญนอแจ่ม
ส่วนพ่อพลายทองคำก็
แจ้ง แสงจันทร์สองงามปอง
อยู่ใต้ร่มไม้ค่ะ
ลอง เพื่อไฟสองฟัง น้ำอุตสาเจ้า
ระยะทางเดินมาจากที่วัดก็ไกลพอสมควรนะคะ
จันนอถวย
พ่อนาคก็มาถ่ายรูปคู่กับพ่อพลายนะคะ
อันนี้จะออกหนังสือพิมพ์ อันนี้จะออกข่าวสด อันแหละอันแหละ อันนี้
นิ่งๆนะพ่อพลายนิ่งๆนะคะ โอ้ลุ้นกับพ่อพลายทองคำนะคะ เก่งมากเลยพ่อพลาย
อาจารย์ครับปิ้งเกียร์
สมัยมันชื่ออะไรฮะจริง
สมัย
สมัยตัวนี้
วันนี้พ่อนาคก็จะขี่พ่อใหญ่สีทับไทยนะคะ
ผลเนาะ
นั่นแหละผลนั่นแหละ
ไม่ใช่ผลเนาะ
ตอนนี้พ่อพลายก็มายืนเรียงแถวนะคะ รอขบวนค่ะรอขบวน โอ้ ส่วนสายเหน็บก็เหน็บนะคะ พ่อพลายทองคำ พี่ขวัญไม่เหน็บเหรอพี่ขวัญ พี่ขวัญไม่เหน็บเหรอ พี่ขวัญน่ะเหน็บเท น่ะเหน็บเทน่ะเหน็บเทเหน็บเหน็บเหน็บ <laughs> อ๋อพี่ขวัญไม่เหน็บนะคะเหน็บแต่พี่แซม โอ้ทองคำมาไปฝากพี่ขวัญด้วยนะ ดูอะไรคะนั่น <laughs> โอ้ เรื่องกินนี้พ่อพลายไม่น้อยหน้าใครนะคะทุกท่าน ตอนนี้พ่อพลายทองคำค่ะ ก็มาคู่กันกับพ่อใหญ่ศรีทับไทยแล้วนะคะ ได้อยู่ใกล้ชิดกันแล้วค่ะ ดูตัวเล็กมากเลยค่ะพ่อพลาย
คนเดียวฉันมาเอามาทุก
ขบวนแห่ก็เริ่มแล้วค่ะ
แค่อยากจะเดือให้ลึกคนที่ทิ้งไปก็ไม่ได้รวยเหมือนใคร
คำนิ่งมากค่ะ
ก็ไม่ได้มีเหมือนใครเราแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันมันก็มีแต่รักจริงและไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง ให้ใครต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดแต่ชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันเปโป
ยกเลยยกเลยเฮ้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 ย ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านเพนั้นอยู่ลำบากข้าวยากหมากแพงเงินทองไม่พอใช้จะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉัน
ตามตูดพี่ขวัญติดๆเลยนะคะ
โม
ตอนนี้ติดพี่ขวัญแล้วค่ะพ่อพลาย
แต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจน
ก็มีน้ำนะคะไว้ให้บริการค่ะ ให้ พ่อพลายได้คลายร้อนนะคะ
ย้อนต่อครับอาจารย์ชนิดฮะ ย้อนยุคสามชาติกันต่อเนื่องเลยกันชนิด ฝากเอาไว้ทีมงานรถแห่เสียงดีบีบีอิเล็กโทรนขออยู่ด้วยคนเด้อ
โอ้ค่ะ โต๊ะจีนช้างนะคะ เดินไกลค่ะ เดินไกลแต่ว่าเรื่องอาหารนี้สุดยอดมากๆค่ะ
สารต่ออยากเจอคนจริงใจค่ะ
ขยับค่ะ ขยับ
เองจะไปโน่นเองจะไปเต้น
ทองคำจะเลือกโต๊ะไหนเอ่ย เรื่องไกลก็ไกลพอสมควรนะคะแต่ว่าเรื่องอาหารนี้สุดยอดมากๆเลยค่ะ
สาวสวยส่งเสียงหน่อยเลย
จะจัดไว้เป็นโต๊ะเลยนะคะ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดีกระดิกนิ้วทีอีกหน่อยนะเธอ
โอ้ ทองคำนะ ดูค่ะ ต้องให้ป้อน
เจอแต่คนใจดำชอบความไม่ชอบโซเจอแต่คนโง่หลอกกันเสมอ
เลือกกินเลยพ่อพลายเลือกกินเลยค่ะ กินอะไรดีกินอะไรดี
คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือเธอ ตั้งเลยยิงอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้ม ถ้าจะคิดผิดทางและขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ มีแฟนแล้วไม่อยากรักเขาเราไม่ดีมีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจ อยากเจอคนดีๆแถว
พี่ขวัญก็เลือกกินเหมือนกันนะคะไม่รู้จะกินอันไหนดีนะคะ
หน่อย
<laughs> พี่งามแย่งโต๊ะแล้วค่ะพี่งาม
สัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดี
ก็จะเลือกกินกล้วยก่อนนะคะ
อีกหน่อยนะเธอ
พอกล้วยหมดแล้วก็ค่อยกินอ้อยต่อค่ะ
เจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจ ไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถว
กินแล้วก็ต้องห่อด้วยนะคะพ่อพลาย
โอ้ยดูหอมมาไปนะไถงาไว้ ดูหลวดหอมไปหอมไปลูกจะหอมนะ อย่าฉลาดเลยว่ะไถงาไว้เห็น
คุณแม่ที่นี่ชอบใจนะคะ ว่าเห็นพ่อพลายหอม โอ้นี่ค่ะ <laughs> เก็บแบบนี้นะคะควานพลายทองคำค่ะ เก็บติป
ใจ ผิวเพียง
ที่นี่เขาจะเลี้ยงอาหารช้างแบบ
เยื่อใยกันจากใจมาเยือนบ้านนา
ตั้งโต๊ะนะคะ
ฝากให้ใจหาใครที่ ช่วยรักษาครั้งเดียวที่มองเห็นหน้า
ถูกใจทองคำมากๆเลยค่ะแม่ๆ
เจ้าพาให้พี่ชื่นใจ เจ้าขี่ควายไปย้ายก็มองเมื่อมา
ต้องกินของกล้วยๆก่อนนะคะ
ทักทาย ตาน้อยเจ้าพาน้องเดินห่างไกล อยากจะพบ ชบดูเจ้าอยู่แห่งไหนฝากดวงจิตจะคิดตามไป มีปัจจัยกำลังมาจีบกัน
ไหนจะอิ่มวะเนาะ
ค่ะอิ่มค่ะ สงสัยจะอิ่มค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวจะให้พี่ขวัญ
ไปต่อใช่ไหม
พรมน้ำมนต์ให้ด้วยนะคะ
บอกตรงตรงที่ เจ้า สาวที่ควาย ต้องขอโทษอย่าโกรธทำฝากสัมพันธ์ รวมชีวิต ฝากดวงใจให้น้องนวลนาบ้านนาสัญจรร่อนเรมาโอ้แก้วตารับรักสักที
ทองคำหายไปไหนแล้วคะ โอ้
เหนื่อยเพียงไหน
มาหลบกินน้ำค่ะ
หัวใจไม่อายเมื่อนี้ฝากเพลงนี้จงรักที่ให้ตัวพี่ได้ช่วยทำนา แม่ ใครจะถูกหวยขอเสียงหน่อยเร็ว
โอ้ อิ่มมากค่ะ
มีเลขเด็ดอย่าบอกอย่าลืมบอกกันด้วยเด้อ ได้ตัวไหนเนาะเจ๊เปิ้ลได้ตัวไหนจ๊ะ
ดู อาหารสมบูรณ์มากค่ะโอ้วางค่ะ <laughs> อยากเล่นน้ำนะคะ
บอกตรงตรงที่ลงรักเจ้า ตายที่เข้า แต่ไฟฝัน ต้องขอโทษอย่าโกรธกัน ฝากสัมพันธ์ รวมชีวิต ฝากดวงใจให้น้องนวลนาบ้านนาสัญจรร่อนเร่มา
ตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะ
ค่ะตอนนี้ขบวนก็มาถึงวัดแล้วนะคะ
อะไรครับ มองดอกผักกระแยงยามฟ้าแดงค่ำลงมาแอบแอบเขียดจะนาห้องยามฟ้าห้องม้วนม้วนเขียดหอเขียดตาทำเหมือนหมอลำทางมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา สู่เย็นหา
กลับคืนใช่ไหมคะ
โอ้ยาเองรับแก่ท่วมต้นแลเขียวตะการไว้ทุยเส้นจากมันเต็มยาอ่อนพัฒนา รุ่งแจ้งขอพุ่มพวงหนึ่งสาวครูรีบออกมาเร่งรุดให้มุดนารีบตามฟ้าเฝ้าน้ำฝน
ขับรถออกไปทางเดิมใช่ไหมคะ
อีสานบ้านของเราอาชีพเก่าแต่ดังดน
นางรำจ๋าขอเท้าหน่อยค่ะ
เขา สู่ร้อยฝนรินนาไรบ่ได้ใช้ ได้
รถถอยนะคะรถถอยค่ะ
มวนเด
รถถอยนะคะรถถอยค่ะ
ระวังรถด้วยนะครับโอ้โอ้ ย พระโอโอนอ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 โอนอโอโอละนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องโอ๊กโอ๊กกล่องลำเนา ผักเม้นผักกระเดาผักกระโดนและผักฮีธรรมชาติแห่งบ้านนา
ก็ได้ให้พ่อพลายค่ะมายืนนะคะ เรียงแถวกันค่ะทำความเคารพ
ม วนเด
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
โอ โอโอโอ พระโอโอนอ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 โอนอโอ ละนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องโอ๊กโอ๊กกองลำเนา มากันมีทางยายรักกันอยู่ไปช่วยทำ
หลังจากเข้าไป ทำความเคารพนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็
ให้งาม ข้ามองอีสาน
จะพาพ่อนาคค่ะมาส่งที่บ้านนะคะ
เมื่อไรจะได้ คนตายอยู่เคียงข้างกาย
วันนี้เป็นการแห่นาคที่
คนตายายที่ดวงจันทราคนตายายที่ดวง
มาราธอนมากนะคะแต่ว่า พ่อพลายก็สู้ค่ะ
จันทรา
สู้ๆค่ะ พลายทองคำ
เดินดาว
เก่งมากค่ะพ่อพลาย
คราวฟ้าบนเธอมีคน น้ำหวยและทองมาซื้อเช่าไป ออกไปได้คนครับ พอดีน้ำจะเปียก ดวงจันทร์ในคืนราตรีเห็นเจ้าที่ที่ของเรา
พ่อใหญ่ว่าเดี๋ยวพ่อใหญ่คุ้มท้ายให้เองนะคะ
พอถูกใจมันเธอไม่รักเรา น้ำตาตกไหล
พ่อใหญ่คุ้มท้ายให้เองค่ะ
ร่วงลงหัวเขาโอ้เรา
ค่ะก็มาส่งพ่อนาคถึงบ้านแล้วนะคะ
อยู่ด้วยกัน
วันนี้พ่อพลายทองคำเก่งมากค่ะ
หลายชั่วโมงเหมือนกับเดียวเดียว
เพราะว่าวันนี้แห่ทางระยะไกลค่ะ แต่พ่อพลายก็ทำได้นะคะ
มีอิเล็กโทน
ขอบคุณแม่ๆทุกท่านด้วยนะคะ
และเสียงดนตรี
ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ
หมดเวลา
สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงินด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ